<coughs> สวัสดีครับ เคยคิดไหมว่า ทุกๆเช้าที่เราตื่นมาเนี่ย เราต้องเสียเงิน ถูกปะไม่ว่าจะเป็นซื้อกาแฟกินซื้อน้ำ หรือ ทำกับข้าวก็ต้องซื้อถ้าไม่ทำเองใช่ป่ะ ก็ต้องไปซื้อข้าวกินอย่างน้อยตอนเนี้ยมื้อหนึ่งก็ต้องสี่สิบถึงห้าสิบถ้าเป็นจกข้าวอย่างเดียวเลยนะ ข้าวก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเลยนะ ให้อิ่มเนี่ยอย่างน้อยต้องสี่สิบถึงห้าสิบ ถูกปะใคร ง่วงนอนก็ต้องกินกาแฟ เคยเคยเคยย้อนถามไปถามถามกับ ผู้ใหญ่หรือพ่อแม่เราสมัยก่อนไหมว่า เขาทำอะไรเขากินอะไรกันเฮียเคยถามอยู่ นะครับ สมัยนั้นน่ะพ่อเฮียอยู่หลักหกก็คือปทุมธานีหลักหกปทุมธานีเนี่ยปัจจุบันนี้คือปริมณฑลถูกไหม แต่ตอนนั้นน่ะมันเปรียบเทียบเหมือนต่างจังหวัดเลย เขาบอกเนี่ยป๊าบอกว่าตอนเช้าเนี่ยก่อนที่จะไปเรียนเนี่ย เอาเบ็ดน่ะไปตกปลาริมคลองก็คือมันจะมีชานออกไปใช่ปะ เอาเบ็ดน่ะหย่อนลงไปปลาหมอโค้แบบตัวมันแบนๆปลาหมอทางเหยียบ ก็ตกปุ๊บก็ตวัดปลาหมอขึ้นมา เสร็จแล้วก็เอาปลาหมอนั้นมาทอด ทอดด้วยอะไรน้ำมันหมูน้ำมันหมูได้จากอะไรได้จากการเจียวหมู เจียวน้ำมันหมูอ่าเจียวมันหมูได้น้ำมันหมู อันนี้ก็ไม่ต้องเสียตังค์นะสองอย่างแต่แล้วเนี่ยมันจะมีเพิ่มอีกอย่างคือสายบัวป้าพ่อเฮียก็ไปตวัดสายบัวขึ้นมา สักเส้นสองเส้นสายบัวมันขึ้นทุกวันเลยถูกปะอยู่ในคลองอยู่ในบ่อเนี่ย บัวมันขึ้นทุกวันอยู่แล้ว ลองนึกดูดิว่าผักก็ขึ้นทุกวัน ผักหญ้านี่ขึ้นทุกวัน ปลาแม่งเกิดทุกวัน เรามีหน้าที่ทำอะไรทำน้ำแถวนั้นไม่ให้สกปรก เพื่อให้อะไรเพื่อให้บัวหรือผักอะไรพวกนี้มันสามารถขึ้นได้ด้วยตัวเอง แล้วปลาเนี่ยมันสามารถออกไข่แล้วมันก็มีการเจริญเติบโตเป็นปลาตัวใหญ่ให้เรามากินนะปัญหาตอนนี้ก็คืออะไรแต่เห็นไหม สามสี่อย่างปุ๊บเอามาต้มกลายเป็น ปลาต้มสายบัว ได้ข้าวกินละตอนเช้า ข้าวเนี่ย พ่อเฮียบอกว่า เขาก็จะมีการปลูกข้าวแล้วเก็บไว้กินทั้งปี นะพอข้าวกินไปทั้งปีข้าวก็ไม่ต้องซื้อ ฟืน ฟืนก็ไม่ต้องฟืนก็ไม่ต้องซื้อถูกปะเพราะว่าสามารถเก็บฟืนแล้วมาใช้ได้นะอันนี้ก็คือแทบจะไม่ต้องเสียตังค์อ่ะอันนี้คือ ชีวิตแม่งโคตร balance แต่ปัจจุบันเนี้ย ปลาไปตลาดต้องไปซื้อสายบัวไปตลาดต้องไปซื้อเพราะว่าอะไรคลองแถวบ้านแม่งดำแม่งสกปรกเพราะอะไรเพราะเทคโนโลยีเพราะความเจริญก้าวหน้าไง ยิ่งเจริญก้าวหน้าเท่าไหร่ ความบรรลัยยิ่งมามากเท่านั้นถูกไหม คุณลองไปต่างจังหวัดนี่ปัจจุบันเนี้ยต่างจังหวัดเขาออกไปซื้อของที่ตลาดหมดแหละ ไอ้นู่นก็ไม่ปลูกไอ้นี่ก็ไม่ปลูกไอ้นั่นก็ไม่เลี้ยง บอกว่าเฮ้ยไม่ได้หรอกแม่ก็ตายหมด บนเนี่ยชั้นสี่ดาดฟ้าเฮียกะเพราก็มีโหระพาก็มี นะ บางทีปลูกพริกได้กินพริกอีก นะครับ อันนี้ก็คือครบแล้วถูกปะไม่ต้องซื้อสิบบาทพริกไม่ต้องซื้อกะเพราไม่ต้องซื้อโหระพาไม่ต้องซื้อก็ประหยัดไปได้นิดนึงไปซื้อหมูซื้อไก่มาทำกับข้าวนู่นนี่นั่น ก็จบไปละมื้อหนึ่งถูกปะแต่ปัจจุบันนี้คนเราต้องไปกินนู่นกินนี่พอไปเห็นโซเชียลร้านนู้นอุ้ยร้านนู้นก็อร่อยร้านนี้ก็อร่อย งั้นตอนนี้เฮียปรับวิธีการกินเลยนะถ้าเฮียอยู่บ้านเนี่ยเฮียกินอาหารต้นทางหมดเลยลองไปหาข้อมูลดูกับหมอแบงค์นะครับอาหารต้นทางไปกินผักต้มกินไก่ต้มของทอดเฮียแทบจะไม่กินไม่แตะเลยถ้าไม่ได้แบบไปกินกับเพื่อนอะ มื้อนั้นไม่กินกับเพื่อนเฮียก็จะกินปกติแต่ก็จะเน้นที่แบบไม่เผ็ดมาก แต่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยคือผักต้มฟักทองมัน อะไรก็แล้วแต่ที่มันมาจากต้นทางคือแบบเอามาแล้วไม่ได้แปรรูปเฮียก็จะกินให้มันเยอะหน่อย นะครับอ่ะเฮียก็จะมาบอกประมาณนี้เลยว่าเฮ้ย คือจริงๆแล้วเนี่ยเห็นปะคนสมัยก่อนก็อยู่ได้แต่ด้วยเพราะว่าประชากรมันเพิ่มแล้วคุณก็ต้องเอาเศรษฐกิจมาค้ำหัวมาค้ำคอ จี ดี พี ต้องเท่านั้น จี ดี พี ต้องเท่านี้พอ จี ดี พี ไม่ถึงก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำให้ได้นะ เดี๋ยวเศรษฐกิจจะไม่โตอะไรเหี้ยโตไปทำเหี้ยอะไรโตไปก็แพงของแม่งก็แพงขึ้นทุกปีอะค่ะ ถูกไหมนะโอเคครับสวัสดีครับ